มาค่ะ มาปลูกต้นไม้กันอีกแล้วนะคะ กลางวันไม่ยอมปลูก มาปลูกกันตอนกลางคืนนี่แหละ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ต้นนี้สูงพอสมควรนะคะ ดู ถึงโน่นเลย ถึงรั้วเลย ความสูงอยู่ที่ 3 เมตรกว่าๆได้เลย
3 เมตร หลายปีอะ มันอยู่ในร่มมันเบียด มันไม่จับ
แล้วกระถางเท่านี้ ใช้เท้าได้ไหม
ไม่ได้ รากมันไปอาศัยต้นกระถางอื่นอยู่
<laughs> เอ็นดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาช่วย
กลัวเหลือเกิน กลัวอ่างแตกอะเสียดายอ่างไม่ใช่เสียดายเลยนะ
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วไหม อุ้ย
โอ้อุตส่าห์ถนอม
แตก
โอ้หลุดพร้อมต้นไม้อุตส่าห์ถนอม เสียดายไม่งั้นคบไปตั้งนาน ไม่น่า
หมุนกันไปครึ่งชั่วโมงไม่ให้มันแตก
ออกมาพร้อมกันมา
ไม่แตก
ปูนท้ายมันน่ารักดี
ไม่ปูนทาแล้วทิ้งค่ะ
ไม่
ไปทิ้งไปพร้อมกันเนี่ย ให้มันเนี่ยมันเป็นดินเผาไม่ใช่เหรอ
ไม่
เอาไปปลูก
โอ้โหอุตส่าห์ถนอม
ไปกัน
เดี๋ยว
เรียบร้อย ปลูกน้องเรียบร้อยนะคะ เชง ไป